สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ นี่เขาเรียกน่าจะเรียกว่าลำคลองลำต้อยติ่งนะครับ คลองนี้ค่อนข้างใหญ่ทีเดียว อยู่ที่หน้างานที่ทำเขื่อนกำแพงกันดิน หน้างานนี้ทำงานค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ตอนแรก เข้ามาเนี่ย พี่เจ้าของบ้านก็บอกว่า ให้รถเข้าไม่ได้ เพราะว่าเกรงว่าถนน ที่ทางเข้ามาจะมีปัญหา นะครับ เราก็ต้องใช้แรงงานคนกดเข็ม ทำงานให้แกทั้งหมด100 เมตรนะครับ ตอนนี้ก็ยังไงก็ต้องใช้รถเล็กช่วยมาปรับ ไม่งั้นลายมันจะไม่ได้นะครับ นี่ครับของเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ ทำไปยาว 50 เมตร
ไม่คือเขาจะให้รักตักใส่รถมันตักใส่เราแล้วก็เลยไม่ได้เหรอ แล้วก็ตรงเนี้ยยังไงอ่ะอยากรู้อ่ะเดี๋ยวพอลอง เฮ้ยแล้วเขาจะเดินมาไงวะอยู่ใต้คุณปู
นี่นะครับ ลงเข็มเสร็จละก็เดี๋ยวก็ ปรับแนวอะไรให้มัน เรียบร้อย ให้มันดู ดีนะครับ แล้วก็จะเสียบแผ่น นี่ใช้รถเหล็กเข้ามาช่วยปรับ เดี๋ยวไปดูอีกแนวนึง
เนี่ยผมอยากรู้มันขึ้นไม่ขึ้นแค่นั้นแหละผมได้สั่งเข็มเข้ามานะ
อันนี้อีกแนวหนึ่งนะครับ
6 เมตรน่าขึ้นเนาะ
อีก50 เมตร อันนี้เสียบแผ่นละ แต่ว่า มีบางจุดที่ มันไม่ได้แนวเท่าไหร่ ซึ่งผมดูแล้วคิดว่าจะต้องแก้ไขให้ลูกค้า อาจจะต้องดัดใหม่ หรือว่า เสียบแผ่นคู่ เสียบเสาคู่ไปเลย แล้วก็ กดเสาใหม่ แล้วก็ เสียบแผ่นใหม่ แก้ไขให้ ลูกค้าจนพอใจนะครับ เรา ไม่พอใจไม่โอเค เราต้อง แก้ไขให้ ทีมงานเราไม่มั่วนะครับ อันนี้ 50 เมตรนะครับ ทั้งหมดก็ 100 เมตร แก้นิดนึงนะครับ นี่เป็นคลองหลวงแพ่งนะครับ ไม่ใช่คลองลำต้อยติ่ง ลำต้อยติ่งจะเล็กกว่านี้ คลองหลวงแพ่ง โอเคก็ สำหรับวันนี้ก็อัปเดตตามนี้ก่อนนะครับก็คงจะ ค่อยๆปรับเข็มแล้วก็เสียบแผ่น นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งก็เดี๋ยวแก้ให้ลูกค้าให้เรียบร้อย นะครับเดี๋ยวแก้เรียบร้อยแล้วมาดูกันอีกทีหนึ่ง ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับแล้วก็ติดปัญหาเรื่อง ดินสไลด์ตลิ่งพัง นะครับ ทำป้องกันไว้ก่อนก็ดีนะครับเขื่อนกำแพงกันดิน นะครับสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 081-869-0878 นะครับ ทีมงานผมยินดีรับใช้นะครับ ก็สำหรับหน้างานนี้ก็ให้ดูนะครับว่า งานบางทีก็มีอุปสรรคนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่า ทีมงานเราก็แก้ไข พยายามจะแก้ไขให้ดีที่สุด ให้ลูกค้าที่ว่าจ้างเราพอใจมากที่สุดนะครับ จะขาดทุนจะ ติดลบไงก็ต้องเอาให้ดีที่สุดเราต้องจบงานต้องดี นะครับนั่นคือความรับผิดชอบของทีมงานผม ก็ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับเพื่อนๆที่สนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับแล้วก็ กด Subscribe ใน YouTube นะครับเผื่อยังไงผมมีคลิปอัปเดตยังไงจะได้ติดต่อติดตามได้เรื่อยๆนะครับเกิด ตรงใจกับลูกเพื่อนๆที่อยากจะทำ นะครับก็ติดต่อเข้ามาโอเคงั้นไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ